ช่วงข่าวเด่นเป็นประเด็น
มาต่อกันที่เรื่องราวนะคะที่หลายคนดีใจนะคะกับครม.ไฟเขียวค่ะลดค่าพลังงานต่อเนื่องค่ะโดยครม.มีมติเห็นชอบมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้แก่ประชาชนตามที่กระทรวงพลังงานเสนอค่ะเพื่อบรรเทาผลกระทบต่อภาระค่าครองชีพและช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องผ่าน3มาตรการด้วยกันนะคะก็ประกอบไปด้วยตรึงราคาน้ำมันดีเซลก๊าซหุงต้ม LPG และช่วยลดค่าไฟกลุ่มเปราะบางค่ะพร้อมเตรียมปรับโครงสร้างราคาพลังงานครั้งใหญ่ในปีนี้นะคะซึ่งสามารถมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้แก่ประชาชนค่ะในเรื่องของการตรึงราคาน้ำมันดีเซลให้ไม่เกิน33บาทต่อลิตรระยะเวลาดำเนินการก็คือ20เมษายนถึง31กรกฎาคม2567ค่ะมาตรการตรึงราคาขายปลีก LPG ที่ระดับ423บาทต่อถังขนาด15กิโลกรัมระยะเวลาดำเนินการก็คือตั้งแต่1เมษายนถึง30มิถุนายน2567ค่ะการลดค่าไฟที่19บาท5สตางค์นะคะจาก4บาท18สตางค์เป็น3บาท99สตางค์ต่อหน่วยแก่ผู้ที่พักอาศัยอยู่บ้านและใช้ไฟฟ้าไม่เกิน300หน่วยต่อเดือนระยะเวลาดำเนินการ4เดือนค่ะโดยเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม 2567นะคะโดยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านกล่าวว่าปัจจุบันค่ะราคาพลังงานเกือบทุกชนิดมีความผันผวนในระดับสูงเกิดจากปัจจัยภายนอกนะคะซึ่งกระทรวงพลังงานพยายามที่จะช่วยเหลือประชาชนค่ะในการลดภาระค่าใช้จ่ายซึ่งในส่วนของน้ำมันนี้นะคะท่านบอกว่ารัฐบาลเนี่ยได้กำหนดเพดานไว้ที่33บาทต่อลิตรเนื่องจากสถานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้อุดหนุนเนี่ยนะคะติดลบกว่าแสนล้านบาทแล้วค่ะหากไม่อุดหนุนราคาน้ำมันดีเซลที่แท้จริงจะอยู่ที่34บาทถึง35บาทต่อลิตรและอาจจะปรับมีการปรับเพดานหากราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้นทั้ง3มาตรการที่มีการเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีนะคะถือว่าเป็นมาตรการช่วยเหลือในระยะสั้นตามหลักเกณฑ์และกฎหมายที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเตรียมรื้อระบบราคาพลังงานใหม่ค่ะท่านบอกว่าคาดว่าจะยกร่างกฎหมายใหม่ซึ่งจะสามารถดำเนินการได้ภายในปีนี้คนไทยจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงราคาพลังงานที่มีความยุติธรรมสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงแล้วก็จะเป็นการปรับรูปแบบพลังงานของประเทศที่จะมีความยั่งยืนต่อไปในอนาคตนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวของข่าวเด่นที่เป็นประเด็นในช่วงแรกกันค่ะ